นนท์นนท์ขี่ไปข้างๆน้องน้องอย่าขี่แซงพี่นะ ไอ้นนท์มันขี่ไม่ได้อะมันเล็กอะโจขี่หน่อยดิ ไอ้นนท์แม่งจะล้มอย่างเดียวเลย
นั่งแบบนั้นดีป่าวะแล้วไปขับไม่ดีอะขับยังไงให้ขับถูก พี่เก๋วิ่งวิ่งไปทุกระยะใช่ปะ
เอกเอก